สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อมอสครับ ยินดีต้อนรับสู่UBANPUEAN Homestay ครับ Homestay แห่งความขี้เกียจครับ เหตุผลทำ Homestay ครับ หลักๆของผมเลยคืออยากทำ แฟนผมกับผมอยากทำมันเกิดจาก ผมทำงานประจำตั้งแต่ม.6 อะไรครับผมจบแค่ม.6 แล้วก็ทำงานประจำแล้ว ผมเชื่อว่างานประจำทำให้หลายคนมันจะเหมือนการวนลูปอยู่งั้นแบบทำงาน อยู่อย่างนั้นซื้อบ้านในเมืองแล้วก็ทำงานผมทำไม่ได้ในการที่เราจะทำอย่างนั้นตลอดชีวิตก็เลย คุยกับแฟนว่าอยากทำ Homestay อยากมีธุรกิจก่อนแต่ไม่รู้จะทำอะไรแต่แล้วก็มาเที่ยวเชียงใหม่ก็เลย เจอ Homestay หนึ่งชื่อว่าม่อนแดดน้อย รู้สึกโหอยากทำอย่างนี้บ้างก็เลยกลับมาคุยกัน แล้วพอดีจังหวะมันลงตัวก็เลยได้มาทำ UBANPUEAN เนี่ยครับ
ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากมาเนี่ย พี่อะ ดูเพจนี้มาสักระยะแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบอยากเที่ยวพี่เป็นคนชอบเที่ยวแบบ feel แบบธรรมชาติไม่ค่อยชอบสถานที่แบบไปถ่ายรูปกับสถานที่เท่าไหร่ชอบทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้ออกมาทำกิจกรรมกับใครสักคนที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนอะมันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีประมาณนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองมาสักครั้งหนึ่ง
หนึ่งวันนี่นอนไปครึ่งวัน นอนครึ่งวันจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนอนครึ่งวัน เพราะว่าเอาจริงๆก็อยากให้แบบพักผ่อนก่อน ช่วงครึ่งวันแรกส่วน ก็จะมีไปเล่นน้ำตก การเล่นน้ำตกมันเป็นเหมือนเขาเรียกไงจิตวิทยาคือการให้ทุกคนมันไปมันไม่มีสัญญาณเลยให้ทุกคนไปคุยกัน แล้วเราจะรู้ว่าถ้าเริ่มคุยกันเมื่อไหร่อะถ้าเริ่มจอยกันเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีมากแต่ถ้าไปน้ำตกแล้วแบบต่างคนต่างเริ่มไม่คุยกันเราก็จะคิดละวันนี้เราจะทำยังไงเขามาคุยกัน ซึ่งเป็นวิธียากมาก ถ้าคนมาสัก10คนคุยกันแล้ว2คน อีก8คนไม่คุยกันนี่มันก็เป็นเรื่องยากแต่เราก็ต้องทำให้เขาคุยกันให้ได้แต่ถ้ามันคุยกันไม่ได้จริงก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็ต้องทำอย่างเดียวคือทำใจ
รู้สึกสนุกดีนะครับผมแล้วก็หลายๆกิจกรรมครับจะอิงกับธรรมชาติที่สวยที่เป็นที่ดึงดูดของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วด้วยครับผมทั้งบรรยากาศอากาศแล้วก็วิว ต่างๆรอบ ตัว UBANPUEAN Homestay ครับแล้วก็รวมถึงมีกิจกรรมที่พากันไปเล่นน้ำตกใกล้ๆด้วยครับผมก็ทำให้มีเวลาร่วมกันมากขึ้น
เจอครั้งแรกคือเหมือนไม่ได้คนแปลกหน้า มันไม่มีการแบบทุกคนที่แบบเอ้ยสวัสดีสวัสดีคือเหมือนว่าทุกคนเหมือนพอเจอกันทุกคนก็คือเหมือนกลายเป็นเพื่อนกันไปเลยอะ แม้ว่าอะอย่างเราเนี่ยไม่ได้รู้จักใครมาก่อนใช่ไหมแต่แบบ คือถามว่าเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ง่ายแต่เป็นคนที่เริ่มทำความรู้จักคนอื่นได้ยาก บางทีแบบเรามาเจอกันครั้งแรกเราอาจจะเป็นคนที่เงียบที่สุด ก็จะมีคนอื่นเข้ามาทักว่าถามชื่ออะไรเงี้ยพอเราได้คุยกันแล้วเราก็อ๋อเราจะรู้เองว่าคนแบบนี้คนที่มีลักษณะแบบเนี้ยจะเป็นประมาณนี้เราก็จะคุยกับเขาแบบแนวนี้อะไรอย่างงี้มากกว่าก็เลยทำให้รู้สึกว่า ถ้าเจอกันครั้งแรกคือเหมือนทุกคนแบบพร้อมเลยว่า มาที่นี่ปุ๊บทุกคนต้องกลายเป็นคนที่แบบสร้างสัมพันธ์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ไปตลาดผมไปตลาดนี่ไฮไลท์เลย เพราะผมชอบไปขอให้แขกซื้ออะไรให้ผมกิน ไฮไลท์ผมชอบมากตรงนี้ ผมจะไปถามแขกมีขนมไหมครับเขาไม่มีผมบอกซื้อไปเยอะๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินด้วย การไปตลาดนี่ไม่ใช่กุศโลบายหรอกก็คือแค่อยากไปอยากพาเขาไปเที่ยวเผื่อเขาจะกินอะไรเพิ่มมาก
ถ้าเราจะตั้งความหวังไว้เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่ง fail ใช่ไหมพอเราไม่ได้ตั้งความหวังก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็แบบมากเกินกว่าความคาดหวังของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีความน่ารักแล้วก็ friendly มากอะไรเงี้ยแล้วก็พวกกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยก็คือว่าเป็นกิจกรรมที่ ปกติคือไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้วก็แบบไปเดินป่าไปน้ำตกอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบว่าเป็นสิ่งที่มันช่วย heal ใจเราได้
คาดหวังอะไรก็คือปกติแล้วเราจะเป็นคนที่พูดมากกว่าฟังก็เลยคิดว่าการที่มาบนเนี้ยก็น่าจะ ทำให้เราได้กลายเป็นผู้ฟังได้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไร ในใจอะไรเงี้ยก็คือหมายว่า อาจจะมารับฟังในเรื่องราวของคนอื่นเพื่อ บางประสบการณ์เราไม่ได้เจอด้วยตัวเองหรือเราไม่มีโอกาสได้เจออะไรเงี้ยเราก็จะได้มารู้ว่าเออจริงๆแล้วมันมีอะไรที่บางคนอาจจะเจอเรื่องที่ร้ายมากกว่าเราหรืออาจจะเจอเรื่องที่ดีมากกว่าเราอย่างน้อยก็คือทำให้เราได้กลายเป็นผู้ฟังที่ดีมากขึ้นคาดหวังแค่นั้นเลย
ดนตรีตอนคืนนี้ก็คือ ส่วนตัวชอบเล่นดนตรีอยู่แล้ว ก็เลยเล่นให้แขกฟังแต่บางครั้งก็อยากฟังแขกบ้าง อยากฟังน้องๆมาร้องให้ฟังบ้างมันน่าจะสนุกมากกว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มให้น้องๆร้องบ้างเพราะว่าเจ็บคอแล้วก็มันอยากฟังทุกคนมากกว่าเราเพราะว่ามันบางคนเคยเจอแบบเขามีเพลงของตัวเองแล้วเขาไม่มีสถานที่ที่ปล่อยที่เล่นแล้วแบบเอามาเล่นที่รู้สึกเพลงมันโคตรดีมาก มันชื่อวงว่าไพพิรมรัก รู้สึกวงนี้มันดีมากเลยเราก็เลยอยากเปิดสเปซแบบให้ทุกคนแบบมาเล่นให้เราฟังบ้างพยายามจัดงานในหลายงานอยากทุกคนลองมางานกัน โคตรดี
อาจจะด้วยก่อนที่เรามาเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่มาพัก Homestay เจอคนแปลกหน้าแบบนี้มาก่อนครับก็อาจจะมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็อาจจะมีกังวลบ้างอะไรบ้างแต่พอมาเจอสถานที่จริงครับแล้วก็เจอผู้คนจริงๆความตื่นเต้นกับความประหม่าอะไรเงี้ยก็เริ่มลดลงครับเพราะว่าแต่ละคนมีความเป็นกันเอง
ด้วยความที่ว่าเรามาถึงตอนแรกๆเนี่ยคือเราอาจจะแบบยังไม่ได้แนะนำตัวกับใครหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มทำกิจกรรมไปน้ำตกไป ร้องเพลงตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าก็เริ่มทำให้เราสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดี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 ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่อยู่บ้านเพื่อน Homestay นะครับ Homestay แห่งความขี้เกียจทำภาษามือมาด้วย Homestay แห่งความขี้เกียจครับ ยินดีทุกคนได้มานะครับ แล้วแนะนำตัวนะครับการแนะนำตัวของเราง่ายมาก เป็น กฎของที่บ้านทุกคนต้องแนะนำตัวครับเพราะว่า จะทำให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้น เดี๋ยว
พี่รู้สึก ว่าเหมือนทุกกิจกรรมเขาทำให้เราแบบเขาไม่ได้มาบีบบังคับเรานะว่าเราต้องทำอย่างนั้นเหมือนไปน้ำตกเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบบังคับว่าเราต้องเดินต้องเล่นคือทุกอย่างเขาให้อิสระคือเหมือน UBANPUEAN เขาทำเหมือนสร้างมาเพื่อแบบ เป็นตัวฐานเพื่อรองรับแบบทุกคนมาเติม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 พอครบมันก็เต็มอะไรเงี้ย มันก็เลยทำรู้สึกว่าทุกกิจกรรมพอมันรวมกันแล้วมันจะสนุกก็ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกมที่สนุกแต่มันแค่ทำให้รู้สึกแบบ มันอิ่มอ่ะคือพี่เชื่อว่าทุกคนไม่ได้บอกหรอกว่าถ้ามาที่เนี่ยแบบทุกคนจะได้สนุกไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้ความสุขเพราะว่าบางคนก็มีเรื่องราวในใจมาแต่แค่รู้สึกว่าถ้าทุกคนได้มาที่เนี่ยมันจะได้ความคำว่าอิ่มกลับไปแล้วก็มันอาจจะเป็นคำถามอยู่ในใจว่าเราอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมากกว่าแนวนั้น
บอกอะไรก็ได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ให้พูด
บอกอะไรก็ได้ครับพี่
บอกอะไรก็ได้ครับหรือสิ่งอะไรก็ได้ที่อยากพูดอยากระบายอะไร
อยากจะมี
เป็นเหมือนเดิมพี่แหละ อ๋องอะไรเนี่ย ยินดีที่ ได้พบเจอกันนะ อ๋อมาเป็นเพลงเลย ยินดีที่มาพบกันครับ
ก็ยินดีที่ได้พบกับทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณที่ ทำให้ได้รับบรรยากาศความอบอุ่นแบบนี้ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกัน
อ๋อ ตกใจหมดแล้ว
ก็ดีใจที่ตัวเองหลุดพ้นจากสิ่งที่ถูกพันธนาการก่อนหน้านี้แล้วครับ
รู้สึกโดยรวม อบอุ่นดีค่ะ มันรู้สึกว่า อะไรที่เราไม่เคยทำเราได้ลองทำพี่ไม่เคยมาเชียงใหม่ พี่ก็มีโอกาสได้มา พี่ไม่เคยไปกับผู้ชายเอาง่ายเอาตรงๆนะไม่ค่อยที่จะเดินทางกับผู้ชายสักเท่าไหร่ด้วยส่วนตัวจะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงมากกว่า ก็รู้สึกว่าเออเราก็เข้ากับผู้ชายได้นะไม่ได้แบบรู้สึกแย่ขนาดนั้นกับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าค่อนข้างจะมีปมกับผู้ชายนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าการไปเที่ยวกับผู้ชายมันไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับเราแต่อันเนี้ยเราแบบเราอยู่กับเขาได้เราเป็นเพื่อนกับเขาได้
อุปสรรคแรกน่าจะเป็นเรื่องของสเปซพื้นที่ มันไม่พอ บางสมมติ ฝนตกแล้วกัน แล้วถ้าคนมันเยอะเกินมานั่งหน้าบ้านมันก็จะเยอะเกินไปแล้ว มันจะมีคนที่เขาโอเคกับไม่โอเค ซึ่งมันก็ต้องเจออยู่แล้วก็เจอครับคนไม่โอเคแต่ก็ทำใจให้สบายๆเข้าไว้ เพราะเราก็บอกเสมอว่าบ้านเราไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันเล็กแล้วก็มัน ไม่มีอะไรไฟก็ไม่พร้อมน้ำ ถ้าช่วงแรกน้ำไม่ค่อยไหล ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไหลเหมือนเดิม แต่แค่มีห้องน้ำใหม่เพิ่มมันก็เลยโอเคขึ้น แล้วก็น้ำขุ่นถ้าเป็นหน้าฝนนี่น้ำขุ่นแขกบางคนเขาโอเคน้ำขุ่นเขาโอเคมากแต่บางคนเขาไม่ได้ก็เป็นเรื่องน้ำ ไฟนี่ไม่พออยู่แล้วใช้โซลาร์เซลล์ครับก็บางคนก็โอเคบางคนก็ไม่โอเคก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเรามันแค่นี้จริงๆอุปสรรคน่าจะมีแค่นี้ครับ เราตอบแทนคนอื่นไม่ได้ว่าบำบัดได้ไหมแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือ มันมี มิตรภาพใหม่ละกันสมมุติว่ามาเที่ยวคนเดียวแต่พอกลับลงไปมันเพิ่มเป็น 2-3 คน ก็รู้จักคนนี้นี่ลงไป ก็คงบำบัดได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะตอบไม่ได้ต้องถามคนที่มา แต่คิดว่าน่าจะบำบัดได้
อยู่ในตั้ง
มีกี่ชิ้นมีกี่ชิ้น มีกี่ชิ้นเนี่ยเอาเนี่ยมีกี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
3 ชิ้น
2 ชิ้นครับ
คือต้องตามใจคนถาม
ป่ะงง
งงสิตอนแรกผมก็งงเหมือนทุกคนผมนั่งเนี่ย ตอนแรกผมคิดเลยก็ตามใจอ่ะแต่แบบอ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
อ่ะเฉลยดิ
อันนี้ มีกี่ชิ้น
2 ชิ้นไง
พี่หนิงมาจากไหนพี่หนิงมาจากไหน
ขอนแก่นค่ะอำเภอพล
อำเภออย่างอ่ะ
พลเจ้า
อำเภอพล
เจ้า
ทางผ่าน
พ่อแบงค์
ปาจีนจ้า
อ๋อปาจีน
อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองจ้า
อำเภอเมือง
เมื่อกี้เราถามว่าทำไมถึงมาที่นี่ อันนี้ขอถามอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นคำถามที่บางครั้งอาจจะเซนซิทีฟแต่มันเซนซิทีฟก็ต้องขออภัยจริงครับ
เดี๋ยวช่วย
ที่มาที่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรในใจหรือเปล่าหรือแค่อยากมาเฉยๆเพราะว่าที่ผมเจอในบางคนเขาอกหักมานะ แล้วก็ร้องไห้ผมฟัง ส่วนใหญ่
อาจจะเป็นเรื่องของความกดดันตัวเองในเรื่องของทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานครับผม เพราะว่าด้วยความที่ อาจจะเพิ่ง ออกจากงานที่เก่าเพื่อที่จะต้องการ หางานในสายที่ตัวเองเรียนอยู่ครับ ก่อนหน้านั้นผมทำงานไม่ตรงสายกับที่เรียนอยู่ของผมจะเรียนสายไอทีแต่งานที่ผมทำอาจจะเป็นงานธุรการบัญชีครับผมและ ด้วยการที่เนื้องานมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ลองมันไม่สัมพันธ์กับตัวรายได้ที่ได้ครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาแล้วก็ อยากที่จะเรียนต่อแล้วก็หางานที่ตรงสาย แล้วก็ด้วยความที่ สายที่ผมเรียนนะผมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองในสายไอทีที่ผมกำลังศึกษาอยู่เนี่ยแหละครับผม ก็อาจจะมีกดดันตัวเองด้วยก็เลยทำให้อาจจะมีเครียดบ้างอะไรบ้างก็เลยรู้สึกอยากที่จะ มา หนีความวุ่นวายในเมืองครับมาเจอธรรมชาติให้ ช่วยแบ่งเบาความเครียดลงได้บ้างครับผม อย่างน้อยมันต่อให้มันแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันก็ ช่วยให้เราลืมเรื่องงานเรื่องความเครียดไปได้ ครับผม
ถ้าถามเรื่องการบำบัดอะตัวพี่เองพี่อกหักมาใช่ไหมคะ ตัวพี่อะพี่จะเป็นคนที่ถ้าเกิดรู้สึกเศร้าหรือรู้สึกไม่ค่อยโอเคเนี่ยจะไม่ค่อยคุยกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเพราะว่า ด้วยความที่ เขารู้จักเราว่าเราเป็นคนยังไงเขาจะรู้สึกว่าเราเข้มแข็งอยู่แล้วแหละเขาไม่รู้มุมอ่อนแอของเราเป็นยังไงใช่ไหมคะ ต่อให้เราเล่าว่าเราแบบทุกข์แค่ไหนอ่ะเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนเข้มแข็ง เขาจะไม่มองเราว่าเราเป็นคนอ่อนแอหรือว่าไม่ได้เปิดใจที่จะฟังเรื่องราวจากเรา
ข้าราชการองค์กรเป็นหิน
จริงๆอ่ะเชียงใหม่จะไม่กล้ามา <chuckles> เพราะว่า มันอาจจะเป็นแบบว่าความรักแบบเด็กๆนะ โอ้ยเหี้ย มันไม่ได้เป็นการแบบใช้ชีวิตคู่เพราะเราเป็น เพศที่สามเราเป็นคนที่แบบไม่ได้คบผู้ชาย คบทอมมาตลอดเลย ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วก็คนเนี้ย รู้จักกันเนี่ย8 ปี คุยกันตลอดเลย วิดีโอคอลคุยกันแต่ว่าไม่เคยเจอ ครั้งแรกอ่ะเขา บอกเราบอกเลิกเราอ่ะ เขาบอกว่าเขาอยากกลับไปเคลียร์กับคนเก่าให้มันชัดเจน เขารู้สึกว่าเรากับเขามันไกลกันเกินไปมันไม่น่าจะเจอกันได้แล้วก็โอเค ล่าสุด คุยกันได้2 ปี เราอะ ตัดสินใจแล้วนะ จะมาหาเขา วันที่5วันที่4เขาโทรมาบอกเราว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับเราแล้ว เราก็ให้เหตุผลเราว่า เราดีกับเขาเกินไป เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะดูแลเรา
ถ้าถามว่ารู้สึกก็คือก็ยังใช้คำเดิมว่ารู้สึกอิ่มแต่สิ่งที่เราได้มากยิ่งขึ้นคือเราเป็นคนเราน่าจะเป็นคนเดียวที่เราไม่ได้มีอะไรในใจในการมาทริปนี้ แต่พอเรามาแบบเราเจอทุกคนอะ ทุกคนที่แสดงออกณตอนแรกก่อนที่จะได้คุยกันอะมันก็ดูเป็นปกติทุกคนแต่พอถึงเวลาที่เขาแบบได้เล่าเรื่องในใจเราก็รู้สึกว่า เออมันยังมีคนที่เขาเจออะไรมามากกว่าเรา เขาในวัยเท่ากันหรือวัยน้อยน้อยกว่าเราเนี่ยแต่เขาแบบได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมากกว่าเราเราก็รู้สึกว่า เออจริงๆแล้วแบบเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แน่นอนอะคือถ้าใครที่คิดว่าตัวเองอยู่บนโลก ใบนี้คนเดียวอะถ้าได้มาที่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออมันยังมีเพื่อนที่พร้อมจะโอบกอดคุณเสมอ ไม่ว่าแบบคุณจะผ่าน เรื่องร้ายแค่ไหนเรื่องแบบ ที่กระทำ ทำร้ายกระทำร้ายตัวทำร้ายจิตใจแค่ไหนแบบแต่ถ้ามาที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราพร้อมโอบกอดแล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรากลับลงไปข้างล่างอะตัวเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบสามารถโอบกอดคนอื่นได้มากยิ่งขึ้น
เพียงแค่ชีวิตของคน คนหนึ่ง ต่างก็พึ่งพาอาศัยกัน ต่างก็เติบโตที่ดินแคว้นแดนต่างกัน ฉันจึงได้มาพบเธอ เพียงแค่ความฝันของคนคนหนึ่ง เเพียงแค่มีบ้านมีครอบครัว เพียงสิ่งเหล่านั้นต่อเติมชีวิตตัวให้ได้สิ่งที่หวังและตั้งใจ
เหมือน มันก็ได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราเคยถูกพันธนาการไว้ก่อนหน้านี้นะก็อย่างเช่นแบบบางทีเราอาจจะ เหมือนอาจจะติดอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนในเรื่องของการทำงานอะไรแบบนี้ที่เราไม่สามารถที่จะแบบมาทำอะไรแบบนี้ได้แต่พอเราได้มาทำอ่ะมันก็เหมือนเราได้ปลดล็อกได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอย่างเช่นร้องเพลงมาเล่นกีตาร์มาเจอคนแปลกหน้าอะไรแบบเนี้ยพอเราได้ลองมาทำเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา
มันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคนแปลกหน้าบำบัดเพราะว่าพอทุกคนขึ้นมาที่เนี่ยทุกคนจะกลายเป็นเพื่อนกันเลย คำว่าคนแปลกหน้ามันอาจจะจบตั้งแต่แบบตีนดอยแล้วแต่พอทุกคนขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นคนแบบเป็นเพื่อนกันทันทีนะเป็นเพื่อนในที่คืออาจจะเป็นเพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนร่วมโลกที่ไม่ได้สนิทกันไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน แต่คำว่าบำบัดเนี่ยพี่ว่าอันนี้มันอาจจะเกินคำว่าบำบัดคือถ้าบำบัดความคิดพี่นะมันก็อาจจะแค่ เขาป่วยเรารักษา แล้วเขาต้องกลับไปฮีลตัวเองแต่ที่นี่คือมันบำบัดที่นี่ไปหมดแล้วมันแบบมันปลอบไปเรื่อยๆ คือไม่ใช่แค่ตัวทุกคนอ่ะมันปลอบกัน เราไม่รู้จักกันแต่ทำไมเราถึงต้องถามว่าเป็นยังไงบ้างเดินทางยังไงกินข้าวที่ไหนโอเคไหมสนุกไหมอยากทำอะไรเพิ่มไหมมันไม่ได้แบบว่าต้องมาแบบบังคับอะใครอยากทำอะไรก็ทำใครแบบไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำแต่สิ่ง ที่บนเนี้ยเขาคิดให้เราแล้วมันสนุกแล้ว
มันก็ต้องไปถามเขาอีกแล้วแหละแต่สำหรับที่รู้สึกได้เขาก็คงน่าจะมีความสุขอะมั้งมันจะมีแขกที่เจอกันหลายรอบละกลับไปแล้วขึ้นมากลับไปแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ ถ้าคนเรารู้สึก ไม่ happy กับที่นี่เขาคงไม่ขึ้นมาหลายๆรอบเขาก็น่าจะมีความสุข แต่ชอบคำนึงที่เขาบอกว่าที่นี่เป็นเหมือน safe zone ของเขา แล้วก็เขากล้าเล่าทุกเรื่องเรารู้สึก happy มากที่เขาพูดอย่างนี้ พอรู้สึกนี่แหละคือสิ่งที่เราอยาก สิ่งที่เราทำมาเราแค่อยาก ให้ทุกคนมาระบายสิ่งที่มันพูดไม่ได้กับใครมันน่าจะเป็นสิ่งที่เรา happy
เพราะโชคชัย
มี
มีวัว
วัว
เฮ้ย อยู่รังสิตก็มี
อยากบอกจริงๆก็คือ ไม่อยากให้คาดหวัง กับที่นี่ ไม่อยากให้คาดหวังว่าต้องเจอคน กี่คนไม่อยากให้คาดหวังว่าที่นี่ต้องดีไหม อยากให้ลดความคาดหวังลงมาก ไม่อยากให้มาโดยที่แบบ อยากมาเจอคนเยอะๆอยากมาแบบที่ที่มันแบบรู้สึกแบบสบายอะไรเงี้ยเราเลยพูดจริงๆตรงๆคือ ไม่อยากให้คาดหวังเลยทิ้งความคาดหวังไปเลยแล้วมาโดยที่ไม่คาดหวังแล้วมันจะได้อะไรมากกว่าสิ่งเหล่านั้น คงจะฝากได้แค่นี้อย่าคาดหวังกับที่นี่ถ้าคุณไม่คาดหวังคุณจะได้สิ่งที่มันไม่คาดหวังเหมือนกัน แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มาครับไม่ว่าจะ มาแล้วมาอีกหรือยังไม่มาครับหรือกำลังจะเจอกันขอบคุณทุกคนจริงๆครับ รักทุกคนมากๆครับ จาก UBANPUEAN Homestay ครับ
มองท้องฟ้า เปลี่ยนสี ชีวิตคนเราก็เปลี่ยนไป จากเด็กน้อยก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผ่านคืนและวัยที่ล่วงเลย มองสายรุ้งบนฟ้า อยากจะคว้า เอามา เก็บไว้ อยากจะได้รุ่งงามเติมความฝันที่ไม่ใหญ่ ของฉัน ในวัยนี้ มองชีวิตที่พกพัน อัศจรรย์ที่ฉันได้เดินมา กี่ผู้คน กี่วันกี่เวลา ได้พบเจอดังฟ้ากำหนดไว้ มองเห็นความสวยงาม ของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และขอบฟ้า มีคนรักที่ข้างกายทุกเวลา มีรอยยิ้มจากกันและยาที่ดี มองความฝันที่เป็นจริง แล้วทุกสิ่ง สวยงาม จากวันนั้นที่เคยดู เลือนลาง มาวันนี้ได้ทำฝันสักที